สามเคล็ดลับนะคะ แบบดาราเกาหลีซีรีส์ดังนะคะทำยังไงนะคะ ให้ผิวกลับมาสวยขาวใสด้วยวิธีธรรมชาติสำหรับผิวคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่แดดเมืองไทยนะคะที่แรงแดดที่ประเทศเกาหลีก็แรงค่ะเวลาที่ประเทศเกาหลีมีช่วงหน้าร้อนนะคะ อย่างเช่นช่วงประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะคะเป็นช่วงหน้าร้อนของเกาหลีใช่ไหมคะว่าแดดแรงมากค่ะ แล้วก็เคยทอฟฟี่เคยไปนะคะ มีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเลยค่ะแดดก็ไหม้ผิวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทอฟฟี่ก็เลยไปถามเพื่อนที่เป็นดาราเกาหลีนางเอกแถวหน้านะคะ มาว่าเออแล้วถ้าเกิดว่าบ้านเธอก็ มีเออแล้วถ้าเกิดว่าบ้านเธอก็มีแบบ มีแดดที่แรงเหมือนกันอย่างนี้แล้วทำไมผิวยังขาวใส ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขาเป็นกรรมพันธุ์ที่มีผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็มีวิธีที่ดูแลผิวให้ขาวใสง่ายๆด้วยวิธีธรรมชาติตามฉบับสาวเกาหลีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปราประยุกต์ใช้กับบ้านเราพี่เชื่อว่าใช้ได้แน่นอนค่ะแล้วก็ดีด้วยเหมาะสำหรับผิวสาวที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตค่ะกรีกโยเกิร์ตนะคะ ดีทั้งกินและดีทั้งเอามาทาผิวค่ะ เพราะว่าโยเกิร์ตนะคะ มันมีส่วนผสมของนมและโปรตีนนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวที่ไหม้จากแสงแดดให้ฟื้นฟูกลับมานุ่มชุ่มชื่น แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยค่ะ ตามเซตามเซเว่นก็มีตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำก็มีนะคะ เช่นท็อป วิลล่ามาร์เก็ตกูเม่มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเลย ก็เป็นถ้วยเล็กๆก็มีแล้วราคาก็ไม่แพงมาก เพราะว่ากรีกโยเกิร์ตนะคะมีโปรตีนสูงแล้วก็มีส่วนผสม ของจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวของสาวที่ไหม้แดดแล้วเป็นสาวที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ให้กลับมาขาวใสเนียนผ่อง แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนแล้วก็ละมุนค่ะ ข้อสองนั่นก็คือชาคาโมไมล์ค่ะ เพื่อนๆรู้จักชาคาโมไมล์ไหมคะ ถ้าเกิดไม่รู้จักก็ลองอไปหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีชาคาโมไมล์ค่ะที่ไว้สำหรับดื่มนะคะ ชาคาโมไมล์นะคะ มีฤทธิ์เย็นค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาชาคาโมไมล์นะคะ ไปวิธีการก็คือไปแช่น้ำร้อนเหมือนเวลาเราจะกินนั่นแหละ แล้วก็ ชาเราก็กินเข้าไปแล้วถุงชาเราก็เอามาโปะผิวนะคะ มาบำรุงผิวมาแบบว่ามาประคบประคบที่ผิวหน้าตรงที่ว่าเราผิว burn นะคะ ประกวดนะคะ ไปประกวดนางงามที่เกาหลีนะคะ ก็ไปแบบไปออกทริปไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ก็รู้สึกว่าโห ทำไมแบบ แดดร้อนมากแต่ว่าเพื่อนๆก็แบบลาเข้าร่มมานะคะ เพื่อนก็บอกว่าเออใช้นี่สิใช้นี่สิเออเขาเขาก็มีน้ำใจนะคะ มีแบบว่ามาบอกเราว่าให้ใช้อันนู้นใช้นี้นะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือ อ่า เป็นการทานเมลอนค่ะเพื่อนๆรู้จักดีใช่ไหมคะเมลอน โดยเฉพาะเมลอนญี่ปุ่น เพื่อนๆรู้จักเมลอนญี่ปุ่นนะคะที่ว่าเป็นเมลอนที่สี สีเขียวก็ได้สี สีส้มก็ได้ ถ้าใครชอบทานสีเขียวก็ซื้อสีเขียว ถ้าใครชอบทานสีส้มก็ซื้อสีส้ม ส่วนหนึ่งก็ทานไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็นำมา พอกไว้ที่ผิวเหมือนเวลาที่เราพอกแตงกวานะคะ เพราะว่าเมลอนนะคะมีน้ำเยอะแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ให้ฤทธิ์เย็นค่ะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นแล้วก็ เหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์หรือเป็นคอลลาเจนจากธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้ผิวของสาวเกาหลีนะคะ กลับขึ้นมาฟื้นฟูแล้วก็ฟูเด้งใสเนียนแบบธรรมชาติได้แบบอย่างง่ายๆ แล้วก็เร็วๆเลยค่ะ วิธีที่พี่บอกในคลิปนี้นะคะ มันเป็นวิธีธรรมชาตินะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นผิวมันหรือผิวแห้งหรือผิวชนิดอื่นๆที่สามารถทนต่อเวชสำอางได้นะคะ ก็ไปใช้วิธีอื่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวที่แบบโดนอะไรแล้วก็แพ้ตลอดแบบใช้เครื่องสำอางยากนะคะทอฟฟี่ก็เลยมาแนะนำวิธีง่าย ๆ แบบที่เป็นวิธีที่สาวเกาหลีที่เป็นนางเอกตัวแม่ของวงการใช้เลยละค่ะ แต่ทอฟฟี่ขอสงวนชื่อของดารานางเอกคนนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนได้รับความเป็นส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ ใครที่อยากรู้เคล็ดลับอะไรนะคะ ดีๆ ส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะอยากรู้เคล็ดลับดีๆส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆดารานางแบบนะคะ เพื่อนๆดารานางแบบเกาหลีฝรั่งเศส อังกฤษก็ถามมาได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปังออกกล้องยังไงให้เฮงปังดังรวยออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้เป็น number one นะคะที่มาได้ที่ inbox นะคะแล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ